สำหรับสถานการณ์ในวันนี้นะคะ ภาพการลดดอกเบี้ยครั้งแรกของเฟดดูชัดเจนขึ้น หมอกที่ปกคลุมเริ่มจางหายไป เรียกได้ว่าถนนทุกสายกำลังมุ่งหน้าไปยังการลดดอกเบี้ยในเดือนกันยายนนี้ หลังจากที่ในสัปดาห์ที่ผ่านมาตัวเลขเงินเฟ้อ CPI ของสหรัฐออกมาต่ำกว่าคาด โดยเงินเฟ้อทั่วไปเดือนมิถุนายนออกมาที่ 3% เมื่อเทียบปีต่อปี ต่ำกว่าคาดที่ 3.1% จากราคาพลังงานและราคาด้านท่องเที่ยวที่ปรับลงแรง ประกอบกับส่วนของค่าเช่าบ้านในแท่งสีเขียวที่ชะลอตัวลงเรื่อยๆ ส่งผลให้ล่าสุดนะคะ ตลาดมองโอกาสการลดดอกเบี้ยในเดือนกันยายนสูงถึง 88% สอดคล้องกับทิศทาง bond yield ที่ปรับตัวลงเกือบทั้ง curve เมื่อเทียบกับสัปดาห์ก่อน โดยเฉพาะ bond yield 2 ปีและ 3 ปีที่ปรับตัวลง 0.18% และ 0.19% ทั้งนี้ต้องยอมรับว่าความผันผวนของ bond yield ในปีนี้ยังทรงตัวในระดับสูงเมื่อเทียบกับสินทรัพย์อื่นๆ แต่เริ่มมีสัญญาณปรับตัวลงได้บ้าง สะท้อนมุมมองที่เป็นบวกมากขึ้นกับการลงทุนในตราสารหนี้ ซึ่งก็ดูน่าสนใจทั้งในมุมมองของราคาพันธบัตรหรือหุ้นกู้ที่มีโอกาสปรับขึ้นจาก bond yield ขาลง รวมถึงในมุมมองที่ดอกเบี้ยของตราสารหนี้เหล่านี้ก็สูงขึ้น เพราะแค่การถือครองไปจนครบกำหนดอายุ ก็ให้ผลตอบแทนที่น่าสนใจกว่าในอดีตมาก ท่ามกลางสถานการณ์ปัจจุบันที่เรียกว่า higher for longer โดยรวมนะคะ จึงทำให้การลงทุนในตราสารหนี้ที่มีอายุคงเหลือ หรือ duration ยาวๆ น่าสนใจมากขึ้น นอกจากนี้นะคะ การลงทุนในหุ้นกู้ก็น่าสนใจมากขึ้นเช่นกัน เนื่องด้วยความเสี่ยงเรื่องการผิดนัดชำระหนี้ที่ลดลง โดยเฉพาะในฝั่งของหุ้นกู้เอเชีย ประกอบกับผลตอบแทนตั้งแต่ต้นปีที่ทำได้ดี เห็นได้จากกองทุน KAPB ที่บวกขึ้นมา 9.1% เนื่องจากระดับดอกเบี้ยของหุ้นกู้เอเชียโดยรวมสูงกว่าในประเทศพัฒนาแล้ว นอกจากนี้นะคะ บรรดาธนาคารกลางเอเชียเนี่ยก็พร้อมในการลดดอกเบี้ย ซึ่งหมายถึง upside เพิ่มเติมจาก Capital Gain โดยเงินเฟ้อของเอเชียชะลอตัวลงต่อเนื่อง และทรงตัวอยู่ในระดับต่ำ เพียงแต่ธนาคารกลางเอเชียต่างๆนะคะ ก็อาจจะรอให้เฟดเนี่ยเริ่มลดดอกเบี้ยก่อน เพื่อรักษาเสถียรภาพด้านค่าเงิน ไม่ให้อ่อนค่าลงเกินไป ถัดมาที่ด้านหุ้นสหรัฐในสัปดาห์ที่ผ่านมาเกิดการ rotation ทำกำไรออกจากหุ้นเทคขนาดใหญ่ เข้าหุ้นขนาดกลางและเล็กแทน โดยในวันพฤหัสที่ผ่านมาดัชนี NASDAQ 100 ปรับตัวลง 2.2% ขณะที่ดัชนี Russell 2000 ปรับตัวสวนทางกัน สามารถบวกขึ้นมาได้ 3.6% ส่งสัญญาณว่าการลงทุนในหุ้นสหรัฐปีนี้เนี่ยอาจจะต้องมีการคัดสรรหุ้น winner อย่างถี่ถ้วนมากขึ้น เพราะการปรับตัวขึ้นของหุ้นในรอบนี้ไม่ใช่การปรับตัวขึ้น across the board จึงต้องให้ความสำคัญกับบริษัทที่มีการเติบโตของกำไรสุทธิแข็งแกร่ง ซึ่งจะเป็นแรงหนุนให้ราคาปรับตัวขึ้นได้ต่อเนื่อง ด้านเทคนิคนะคะ ดัชนี NASDAQ ยังสามารถไต่ระดับตามเส้นค่าเฉลี่ยได้ โดยมีแรงขายแท่งเทียนบ้าง โดยเฉพาะในวันพฤหัสที่ผ่านมา แต่เส้นค่าเฉลี่ยยังรับไว้ได้ การแกว่งตัวไม่ควรต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ยระยะสั้น เพื่อให้แนวโน้มขาขึ้นเดินหน้าต่อเนื่อง โดยเราให้แนวรับไว้ที่ 17,850 จุด ข้ามประเทศมาที่ฝั่งหุ้นจีนกันบ้างนะคะ ในสัปดาห์ที่ผ่านมาหุ้นจีน H Share outperform ประเทศอื่นๆ โดยปรับตัวขึ้นถึง 3.1% ซึ่งด้านเทคนิคดัชนีห่างเสงสามารถยืนเหนือแนวรับสำคัญ และปรับตัวขึ้นทะลุเส้นแนวต้านระยะสั้น พร้อมทำจุดสูงสุดใหม่ ทำให้โครงสร้างขาขึ้นกลับมา อาจหมายถึงการพักฐานที่กำลังจะจบ แต่แรงส่งด้านโมเมนตัมยังอยู่ในแดนลบนะคะ อาจต้องใช้ระยะเวลาอีกสักเล็กน้อย เพื่อดึงขึ้นมา เราให้แนวรับไว้ที่ 17,600 จุด ขณะที่แนวต้านอยู่ที่ 18,600 จุด โดยในสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ รายงานการส่งออกเดือนมิถุนายน ออกมาโดดเด่นท่ามกลางการชะลอตัวของตัวเลขในกลุ่มสินเชื่อและเงินเฟ้อ แต่การส่งออกที่ขยายตัวสูงสุดในรอบ 15 เดือนนะคะทำให้ตลาดเนี่ยตอบรับในเชิงบวก โดยอัตราการขยายตัวที่ 8.6% เมื่อเทียบปีต่อปี สูงกว่าคาดและเดือนก่อนหน้าที่ 8% และ 7.6% อย่างไรก็ดีนะคะ เช้าวันนี้จีนรายงานตัวเลข GDP ไตรมาส 2 ที่น่าผิดหวัง เติบโตที่ 4.7% เมื่อเทียบปีต่อปี ต่ำกว่าคาดและไตรมาสก่อนที่ 5.1% และ 5.3% ตามลำดับ ซึ่งอาจกดดันให้รัฐบาลจีนนะคะ ต้องประกาศมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติม ในที่ประชุม Third Plenum ในวันที่ 15-18 กรกฎาคม และการประชุมโพลิตบูโรในปลายเดือนนี้ ซึ่งหากพิจารณาจากข้อมูลในอดีตนะคะ ดัชนี MSCI China มักปรับตัวขึ้นได้ดีหลังทั้งสองการประชุม สุดท้ายกับ 3 บทสรุปกลยุทธ์การลงทุนของเรากันเช่นเคยนะคะ ในสัปดาห์นี้ข้อ 1 แนะนำกองทุน KGD Bond ที่กระจายการลงทุนในทุกประเภทตราสารหนี้ และในหลาย ๆ ภูมิภาค ซึ่งจะปรับตัวขึ้นดีจากแนวโน้ม bond yield ที่ลดลง โดยเฉพาะตราสารหนี้ที่มีอายุเฉลี่ยคงเหลือยาว โดยกองทุนนี้มี duration ค่อนข้างยาวมากกว่า 4 ปี รวมถึงมีความยืดหยุ่นในการปรับพอร์ตอย่างรวดเร็ว เพื่อสร้างผลตอบแทนรวมที่เป็นบวกในทุกสถานการณ์ตลาด โดยไม่ต้องยึดติดกับ benchmark ข้อที่ 2 นอกจากนี้นะคะ เพิ่มเติมในส่วนของตราสารหนี้ แนะนำลงทุนในกองทุน KAPB ที่ลงทุนในหุ้นกู้เอเชียที่มี duration เฉลี่ยของพอร์ต อยู่ที่มากกว่า 5 ปี ซึ่งจะได้อานิสงส์จาก bond yield ขาลง เศรษฐกิจเอเชียที่ขยายตัวเหนือประเทศพัฒนาแล้ว และแนวโน้ม fund flow ที่จะไหลเข้าสู่เอเชียมากขึ้น หลังสหรัฐเริ่มลดดอกเบี้ย ข้อที่ 3 นะคะ แนะนำลงทุนในหุ้นเอเชีย ผ่านกองทุน KFH Asia สำหรับลูกค้าที่ยังไม่มีสถานะการลงทุนในหุ้นจีน แต่สำหรับลูกค้าที่มีสถานะการลงทุนในหุ้นจีนแล้วนะคะ ไม่แนะนำให้เพิ่มสัดส่วนแล้ว แต่แนะนำให้กระจายการลงทุนไปยังหุ้นเกาหลีใต้ ผ่านกองทุน Dao Korea Equity ซึ่งยังคงเป็น laggard แต่อัตราการขยายตัวของเศรษฐกิจยังทำได้ดี ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ เรากลับมาพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ